รัก สิบห้า ปีหมอดูทักห้ามแต่ง ใหม่เจริญปุระ ควงแฟนเล่าชีวิตรักอยู่แบบไร้สินสอด ใหม่เจริญปุระ เล่าให้ฟังในรายการ Club Friday ว่า มีครั้งหนึ่งหนีออกจากบ้าน เพราะด้วยความที่คุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และก็ดุสุดๆ ดุเหมือนเสือ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้ แล้วเราก็เพิ่งอายุ สิบห้า คุณแม่ก็จะแบบ อย่ามายุ่งกับลูกฉัน คือมันเคยมีแบบเราขับรถออกมาเนอะ มันเป็นซอย แล้วพอขับออกมาเราเห็นเป็นรถเบนซ์ไกลๆ เราก็อุ๊ย หน้าคล้ายแม่มาก แล้วจากนั้นแม่ก็ขับผ่านไป ซึ่งเราตัวแข็งอยู่ในรถ คือช็อกมากที่แม่ออกมาตามหา แล้วจากนั้นใหม่ร้องไห้ทุกวัน ร้องจนเพื่อนถามว่ากลับบ้านไหม ถ้าร้องขนาดนี้อย่ามาเลย ถามว่าแล้วความรักในปัจจุบันเป็นอย่างไร ใหม่ได้ตอบว่าเราบายบายแฟนคลับ เขาก็ยืนอยู่ ใหม่ก็ชอบก็ให้พ่อมาขอนะ มีหยอด ถามว่าอีกหน่อยจะทำอะไรเองไม่ได้แล้ว เพราะนิด คนรู้ใจทำให้ทุกอย่าง ใหม่ได้ตอบว่าใช่ค่ะ ก็เลยต้องเรียกเขามาคุยเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่า นิด ใหม่ใกล้เป็นง่อยแล้วนะ ใหม่โง่มากทำอะไรเองไม่เป็นเลย สังคมออนไลน์ก็ไม่ได้ สั่งอาหารก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณทำให้ทุกเรื่อง คนนี้เพอร์เฟกต์แทบจะทุกอย่าง เรียกว่าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แล้วก็ขอเราแต่งงานตั้งแต่อาทิตย์แรกที่รู้จักกัน แต่พอได้ยินคำว่าแต่งงานก็กลัวเลย เริ่มแบบคือมากันดีๆ เราก็เริ่มแบบจะใช่เหรอ เป็นไปได้เหรอ ถึงเวลาเห็นเขาทำแบบนั้นแบบนี้ คือเหมือนเราไปจับผิดเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว ไปดูดวงเขาก็บอกว่าใหม่เป็นคนที่ไม่แต่งงานจะดีกว่า